อาจเปิดตัว Samsung Galaxy Z Flip รุ่นประหยัด หรือ Z Flip7 FE ปีหน้า แฟนๆ Samsung หลายคนกำลังรอคอยสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นประหยัดของแบรนด์กันอยู่นะครับ ซึ่งข่าวลือที่ว่านี้ก็ออกมานานพอสมควรแล้วครับ และก็ดูเหมือนว่าในปีหน้าเราอาจจะได้เห็นกันแล้วนะครับ โดยจอมหลุดรายหนึ่งได้โพสต์บน X ว่าผู้บริหารของ Samsung ได้บอกว่านักลงทุนและนักข่าวในงานเปิดเผยแผนประกอบการว่าทางบริษัทต้องการอุปกรณ์ที่มีราคาประหยัด เพื่อให้ลูกค้าได้สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ซึ่งคาดว่าจะเป็น Galaxy Z Flip และ Galaxy Z Fold รุ่นประหยัดนั่นเองครับ ถึงแม้ว่า Samsung จะไม่ได้บอกแผนการจริงๆว่าจะเปิดตัวรุ่นจอพับตัวประหยัดตอนไหน แต่ตามรายงานต่างๆ ก็บอกว่าในปีหน้ามีโอกาสที่จะได้เห็นกันแล้วครับ ซึ่งอาจจะเป็น Galaxy Z Flip 7 FE นอกจากนี้ผู้บริหารยังพูดถึง Galaxy Z Fold Series ว่าจะยังคงเน้นดีไซน์ที่มีความเบาบาง และกล้องที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ